จริงครับ เพราะว่า มีน้องๆ เพิ่งจะหัดเล่นครับ แต่ก็ตั้งรับแล้วก็สวนกลับจนได้แต้มครับ พยายามจนได้ แมตช์ที่สองครับ เจอกับทีมถอดเสื้อทีมที่สอง อันนี้จะเป็นพี่อาวุโส ผสมวัยรุ่นเหมือนกันครับ แต่จะเป็นทีมรอง รองจากเมื่อกี้นิดนึงครับ ทีมเมื่อกี้จะเต็ง ทีมนี้จะเป็นรองจากเมื่อกี้หน่อยหนึ่งแต่ทีมผมนี่บวยสุด ครับเกมก็เดินไปครับโดนบุกเหมือนเดิมครับโดนทีมถอดเสื้อบุกเหมือนเดิม <coughs> ชุลมุนกันอยู่ครับ นี่ครับ ประตูโยนไปตอกส้น ครับรอตั้งรับเหมือนเดิมครับ พอสวนกลับตามแผน นี่ครับยืนไม่ให้พื้นที่นะครับไม่ให้พื้นที่ในการทำประตู ของทีมถอดเสื้อ นี่ครับผมก็ยืนประคองเหมือนเดิม บรรยากาศดีนะครับแต่ว่าถ้าช่วงสายๆจะร้อนนิดนึงครับมีกระบอกครับครั้งที่สี่